ประวัติบ้านแท่น เดิมทีแล้วบ้านแท่นก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในเขตการปกครองอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ความแตกต่างของหมู่บ้านก็คือ มีหินก้อนใหญ่ที่ตั้งอยู่บนทุ่งนา นี่คือประวัติบ้านแท่น
ครับ ครับ ผมก็กราบสวัสดีพี่น้องครับเนาะ ผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแท่นหมู่ 3 ปี 2551 นะครับเนาะ ผมก็ได้ตกวาระมาหลายปีแล้วของทางเทศบาล ทางเทศบาลมีการเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งไปปีที่ผ่านมาปีหมาดๆ นะครับเนาะ เป็นนายกในชุมชนแถวเทศบาลมีทั้งเบิดห้าหมู่บ้านนะครับ ทั้งบ้านแท่น สว่าง นาดี หนองคอนนะครับเนาะ นี่ก็เป็นผู้ที่ดูแลในพื้นที่ของทางเทศบาล ส่วนวัฒนธรรมนะครับเนาะ วัฒนธรรมนั่นก็มีของชาวบ้านแท่นก็เป็นที่ยึดมั่นก็คืองานนมัสการหลวงปู่พระแท่น ส่วนวัดวิเชียรวนารามเนาะครับเนาะ ได้รับตำแหน่งใหม่ๆ คือรองเจ้าคณะจังหวัด คือเป็นงานบุญข้าวจี่ครับ ข้าวจี่เจดีย์ข้าวเปลือกนี่แหละครับ ทางวัดวิเชียรได้ดำเนินการมาครับ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาพี่น้องเฮา เป็นก็ติดตามมางานจำปีกับสงกรานต์ ก็มีลอยกระทงเนาะครับเนาะ มีลอยกระทงหลักๆ นั่น ส่วนประวัติของลึกๆ ของทางบ้านแท่นนั่นผมก็จะเกิดบ่ทันเนาะครับเนาะ อาจจะรู้พอคร่าวๆ หลังจากนั้นก็ขอให้พี่น้องหรือว่าพ่อแม่เฮาได้รับทราบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอสวัสดีครับ ดีครับ
แก่เพิ่นล่ะได้เล่าว่า แต่ก่อนนี่มันเป็นป่า เป็นป่าริมห้าง ป่าไม้น้อยๆ นี่ล่ะ แล้วก็เป็นบ่อนหมาตายก็เอาไปถิ่ม แมวตายก็เอาไปถิ่มดอนนี้ อยู่ต่อมานี่เพิ่นก็เลยคิดค้นว่ามันบ่มีหยังเป็นแก่นสาร ก็ได้ตั้งหมู่บ้านนี่ เห็นแต่แท่นอันวางอยู่นี่ เพิ่นก็เลยยกแท่นตัวนี้ขึ้นมา แท่นนี่คือบ่มีพระ มีแต่แท่น พระนี่เลยชาวบ้านนี่แหละเพิ่นหล่อใส่ในประมาณ พ.ศ. เท่าใดก็บ่ฮู้จักดอก แต่ว่าเป็นพระรุ่นแท่น พระแท่นนี่คือของแท้ ชาวบ้านได้นับถือมาว่าพระแท่น พระแท่น เวลาเป็นงานคนเคยถามเด้ ใส่ตา พระแท่นองค์แท้อยู่ไส เฮาก็บอกว่ามันบ่แม่นพระ มันมีแต่แท่น แต่ว่าคือแท่นแหละคือองค์แท้ อันเป็นจั่งซี้ล่ะ ประวัติมันมาบ้านแท่นนี่ มานี่ แต่ว่าตอนจัดงานนมัสการพระแท่นเดือน 5 นี่ เดี๋ยวนี้พ่อก็อายุได้ 75 ปีกว่าๆ พอจำความได้ก็รู้เลยว่างานปิดทองหลวงปู่พระแท่นนี่ สมัยตะกี้บ่มีไฟฟ้าเด้ อยู่บ้านหัวนาหุ่นมาแต่บ่าย 3 หุ่นเด้ มาเบิ่งมวย มวยงานแท่น กินข้าวกินปลาบ้านพี่บ้านน้อง เห็นบ่ได้เพิ่นกล่าวว่า ตั้งแต่จำความได้ไป เพิ่นได้จัดงานนมัสการพระแท่นนี่ แต่ว่าจักว่าเพิ่นจัดใน พ.ศ. เท่าใด แต่ว่าพอมานี่ใน พ.ศ. 2512 เห็นเพิ่นจัดอยู่
ก็ประวัติกันมาแต่ยาวนานอยู่ดอก ตาก็อาจสิบ่ได้ละเอียดปานใด ตาก็เบิ่งนำผู้เฒ่าผู้แก่เว้าสู่ฟัง ผู้เพิ่นรู้จักประวัติอีหลีเพิ่นก็ได้เสียไปหมดแล้วล่ะ มันก็เป็นร้อยๆ ปีแล้วพระแท่นนี่ บ้านแท่นนี่คือสิตั้งมาโดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าตั้งมาปี พ.ศ. ใดก็บ่มีผู้ใดฮู้ มันก็มีพระแท่นที่ชาวบ้านเฮานี่ยึดเหนี่ยวเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พระที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกมื้อนี้ ก่อนนี้ก็สิบ่เจริญล่ะพระแท่นเนี่ย ก่อนนี้บ่เจริญ ก่อนๆ นี้บ่เจริญปานใด ก็สิเป็นป่าเป็นดง แล้วก็ได้ยินเพิ่นว่า เพิ่นไปเป็นป่าเข้าไป เพิ่นไปเบิ่งเข้าไปในหั้น เพิ่นไปพ้อพระแท่นติ รูปพระแท่นเป็นพระแท่นพระสำริด สำริดนี่ละ เพิ่นเลยตั้งชื่อว่าเป็นพระแท่น ประวัติ แต่ว่าผู้เฒ่าก่อนๆ เพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ แต่ว่ารุ่นพวกพ่อนี่ก็สิฟังนำผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆ ไป เพิ่นก็เสียหาย เสียไปเบิดแล้วล่ะ เพิ่นก็ฟังแต่เพิ่นเว้าสู่ฟังมา เป็นตำนาน เป็นตำนานของพระแท่น ซุมื้อนี้ก็เจริญแล้ว พระแท่นบ้านลังเจริญแล้ว บ้านแท่นก็เป็นบ้านที่เจริญ มีการพัฒนาขึ้นมาทุกปีทุกปี จนฮอดปี พ.ศ. 2568 แล้ว มันก็เจริญขึ้นมาตามปีตามยุค เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ ประวัติก็มีอยู่ในอันนั้นล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เขียนไว้หั่นล่ะ บันทึกไว้ ลงไว้ในแผ่นป้ายอยู่หั่น ก็มีผู้ใดอยากฮู้คักๆ ก็ไปเบิ่งอยู่หั่นเด้อ